สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาขออนุญาตทำคลิปอ่านไพ่แรนดอมเช่นเคย วันนี้จะมาในหัวข้อ คุณกำลังห่างจากตัวตนเก่า และกำลังเข้าใกล้ความจริงของตัวเองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าไพ่จะเล่าเรื่องออกมายังไงเนาะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็นไกด์ไลน์ให้กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย โอเค เดี๋ยวขอดูนะครับว่าหัวข้อนี้ไพ่มีอะไรจะบอก คุณกำลังห่างจากตัวตนเก่าและกำลังเข้าใกล้ความจริงของตัวเอง ขอดูสองบรรทัด สี่ใบ แล้วก็สี่ใบ เป็นแปดใบ อ่ะ จากหน้าไพ่นะครับ มันเหมือนกับตัวคุณนะครับ มันเป็นช่วงของ เอ่อ ดึง การดึงศักยภาพ การโชว์ของนะครับ โชว์ของ โชว์พลัง โชว์ความเป็นคุณออกมานะครับ ในรูปแบบของตัวเองนะครับ เป็นพลังของการขับเคลื่อน การแสดง การประจักษ์ให้คนอื่นได้เห็นถึงศักยภาพของคุณนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องของทรัพย์ เรื่องของที่ดิน เรื่องของอสังหา เรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ เกี่ยวกันนะครับ เป็นช่วงของการ เอ่อ ดึงศักยภาพขึ้นมานะครับ อืม มันอาจจะทำให้คุณไปถึงการมีสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ มัน มันเป็นการดึงความสามารถที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนนะครับ มานะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบเราหลงใหลอะนะครับ มันจะถูก มันเหมือนกับคุณถูกเทรนมาแล้วนะครับ คุณถูก คุณเหมือนว่าใช้เวลาเตรียมตัวมา มาแล้ว มันถึงเวลาที่จะต้องโชว์นะครับ เป็นครุครูบาอาจารย์ที่ให้คุณดึงสิ่งที่คุณร่ำเรียนมา สิ่งที่คุณสนใจ สิ่งที่คุณไปเคยหลงใหลมันเนี่ยออกมานะครับ แล้วก็มองว่าไม่นานด้วยนะครับ เร็วๆนี้หรือใกล้ๆนี้คุณจะได้ใช้ความสามารถของคุณ มันจะเป็นที่ประจักษ์คนจะได้เห็นนะครับ อืม ผ่านความเป็นคุณ ความเป็น ผ่านความเป็นตัวคุณ อัตลักษณ์ของคุณนะครับ อืม สิ่งใดที่ ที่มันเหมือนถูกคุมถูกครอบนะครับ ด้วย ด้วยเส้น ด้วยเรื่องของตัณหาราคะ ความหลงใหล หรือใดๆก็ตาม ถ้าใครเคยโดน โดนเรื่องพวกนี้นะครับ โดนผูก โดน โดนตรึงนะครับ มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาของการ ของการเห็นนะครับ มันเหมือนกับมันหมดเวลา มันเป็นตัวตน ตัวตนเก่า พลังงานเก่าที่ถูกครอบเอาไว้ ถูกพันเอาไว้นะครับ เป็นเรื่องของเนี่ย ตัณหาราคะนะครับ ความหลง ความลุ่มหลงในอะไรบางอย่างนะครับ ใน ในคู่ก็ได้นะครับ ใน เอ่อ พลังงานที่โดน โดน โดนทำอะนะครับ อืม เพราะว่าพอเวลาหลุดจากเรื่องพวกนี้นะครับ คุณเหมือนจะได้กลับไปเจอกับคนที่ใช่จริงๆ คนที่ เอ่อ เคยพลัดพราก หรือคนที่ก่อนหน้านี้ไม่สมหวังก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของคู่ในเรื่องสี่ใบนี้นะครับ อืม มันเหมือนกับ เอ่อ มันหลุด มันเป็นช่วงของการหลุดจากพลังงานอะไรเหล่านี้นะครับ ให้เราเห็นนะครับ เรารับรู้นะครับ แล้วเราก็ เอ่อ เกิดสภาวะใดเนาะนะครับ อืม โอเค ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวขอดูจุติหน่อย ห้าใบ พอเวลา เอ่อ สิ่งที่มันคุมมันครอบมันเป็นพลังงานที่แฝงฝังเข้ามาเป็นพลังงานที่ไม่เกี่ยวกับคุณเนี่ยนะครับ มัน มันเหมือนไป ไปปิด ไปปิดสิ่งต่างๆที่มันเกื้อคุณน่ะ มันเหมือนกับมันไปอุดอยู่ในท่อพลังงาน หรือไปทำให้พลังงานของคุณที่ควรจะเป็นมัน มันถูกแทรกแซงนะครับ แต่พอเรามันหลุดออกนะครับ มันโปร่งโล่งเบาสบาย คุณก็จะได้กลับมานะครับ เป็นคุณนะครับ กลับมาในพลังงานที่มันคู่ควร พลังงานที่ใช่นะครับ สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ คุณต้องปกป้องพลังงานของคุณให้เป็น กลับมาอยู่ใน ในปัจจุบันนะครับ ไม่ไป เอ่อ เขาเรียกว่า ไม่ไปต้องการรู้เรื่องของใคร ไม่ต้องไป ไปต้องการแทรกแซงใคร ไม่ได้ต้องการ เอ่อ ให้ใครมาแทรกแซงด้วยเนาะนะครับ การอยู่กับปัจจุบันเป็นหนทางที่ป้องกันตัวเอง เซฟตัวเองที่สุดนะครับ ขอห้าใบนะครับ อืม มันเหมือนกับเป็นช่วงของการไปผ่าน ไปผ่านวิบากกรรมอะไรมาก็ได้นะครับ เป็นกรรม เอ่อ เป็นกรรมที่มันมาแบบกะทันหัน มันส่งผลแบบกะทันหันนะครับ มันแสดงแบบกะทันหันนะครับ อืม บางคนอาจจะไปผ่านความยากลำบากอะไรมาบางอย่างนะครับ ในเรื่องเงิน ในเรื่องความสัมพันธ์ ในเรื่องของ เอ่อ สุขภาพนะครับ หรือใดๆก็ตาม อาจจะเป็นเรื่องของบรรพบุรุษนะครับ เป็นกรรมที่สืบต่อกันมาก็ได้นะครับ มันเหมือนกับเป็นช่วงของการตื่นขึ้นนะครับ เป็นช่วงของการรู้ การปลดเรื่องของกรรมนะครับ อืม เพราะว่าเหมือนคุณอาจจะเป็นสะ คนที่ฝึกจิตก็ได้ เป็นคนที่กลับเข้าข้างในก็ได้นะครับ มันเหมือน มันเหมือนเป็นปัญญาที่มันหลุดและเห็นในเรื่องของเรื่องนี้นะครับ ถามว่ามันต้องเข้าไปรับรู้ไหม มันก็ต้องเข้าไปรับรู้นะครับ แต่มันจะหลุดได้ไหม มันก็หลุดได้ มันถึงเวลาส่งผล มันก็ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนผ่านได้เหมือนกันนะครับ อืม โอเค ขอดูว่าแล้ว ขอดูขยายอีกสามใบนะครับ ว่ามันเป็นยังไงต่อนะ นะ แต่ผมมองว่าคุณ คุณหลุดจากเรื่องนี้แล้วอะ ขอดูสามใบเพิ่มนะครับ มันเหมือนกับเป็น ก่อนหน้านี้เป็นช่วงของการ การรับวิบากกรรมหรือกรรมที่มันแสดงผลนะครับ ในรูปแบบของสิ่งที่ต้องไปเจอนะครับ พอเวลา เอ่อ พอเวลาที่เราไปเจอนะครับ มัน มัน มันอาจจะทำให้เราไปเจอเรื่องต่างๆแบบที่บอกนะครับ แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนพลังงานของ ของความลื่นไหลมันเข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่าในช่วงที่คุณไปเผชิญนะครับ ครูครูบาอาจารย์อยู่ข้างคุณเสมอนะครับ อยู่ข้างคุณเสมอเลยนะครับ มันเหมือนกับ ตัวตนเก่าของคุณน่ะมันต้องไปเผชิญ มันต้องไปเผชิญสิ่งเหล่านี้นะครับ เพื่อเข้าใกล้ความจริงของตัวเอง เป็นการยกระดับสู่ สู่มิติที่มันสูงขึ้น สู่ระดับปัญญาญาณ สู่ระดับการรู้แจ้ง การตื่นอะไรบางอย่างนะครับ อืม แล้วก็มองว่าครุครูบาอาจารย์อยู่กับคุณตลอดในช่วงทุกช่วงเวลานะครับ อืม มันเป็นช่วงเวลาของการ ของการหลุดพ้นแล้ว ช่วงเวลาของการที่คุณจะได้รับสิ่งที่มันคู่ควรนะครับ โอเค งั้นขอดูพลังงานของคุณตอนนี้หน่อยนะครับ ขอดูพลังงานของเจ้าของคลิปนี้ สามใบ ฝันกลางวันสันโดษสัมผัสพิเศษ เอ่อ พลังงานของคุณนะครับ มันเป็นช่วงของการเหมือนปลีกวิเวก การอยากอยู่คนเดียวนะครับ การไม่ค่อยอยากจะไปสุงสิงกับใคร มันเป็นช่วงของการเหมือนอยากจะกลับมาอยู่เงียบๆ ในพื้นที่เงียบๆนะครับ อืม บางคนในเรื่องของความฝันนะครับ มีการสัมผัสอะไรบางอย่าง มีการฝันแม่นขึ้น มีการสื่อลงมาจากความภายในความฝันก็ได้นะครับ เหมือนตัวเองมีเซนส์มากขึ้นนะครับ ตัวตนเข้าใกล้ความจริงของคุณ ของตัวเองเนี่ย เป็น สัมผัสของคุณมันเปิดด้วยนะครับ เซนส์ของคุณน่ะ มันเปิดด้วย มันเหมือนเป็นการ ให้คุณไป ไปก้าวข้ามก้าวผ่านนะครับ วิบากกรรมอะไรบางอย่างไปเผชิญนะครับ ไปคลาย บางอย่างเพื่อให้คุณ ต้องมาเป็นคุณในเวอร์ชันนี้อะ มันเหมือนกับ ถึงเวลานะครับ อืม ต้องสละตัวตนเก่า นะครับ อืม บางคนง่วงในช่วงกลางวันนะครับ นอนนิดนอน นอนไม่ได้เยอะ แต่ก็มีความฝันนะครับ อืม มีการ รู้ มีการเห็น มีการบอกอะไรมากขึ้นนะครับ เข้า ถึงอะไรที่มันแปลกมากขึ้น ฝันแปลกมากขึ้นนะครับ อยากปลีกวิเวก อยากอยู่คนเดียว มากขึ้นนะครับ สัมผัสถึงพลังงานรอบตัวก็ได้ นะครับ มีสายสัญญาณเริ่มเอะใจ นะครับ เรื่องตัวเลขนะครับ ผีเสื้อ นะครับ อะไรประมาณนี้ โอเค ขอดูสิบใบหน่อยนะครับ ขอดูสิบใบ Celtic Cross อืม มันเหมือนกับ มันเหมือนกับคุณนะครับ ตัวตนของคุณน่ะ ตัวตนเก่าของคุณมันเป็นตัวตนที่ ที่ถูกกระทำมาเยอะนะครับ มันถูก ทิ่มแทงมาเยอะนะครับ มองว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัว เป็นกลุ่มเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมงาน หรือใดๆก็ตามที่ ที่มันเหมือนฝังใจมายันปัจจุบันเลยอะนะครับ มันมี มันมีปมตรงนี้ด้วยในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ กับเพื่อนกับทีมนะครับ กับคนใกล้ตัวในเรื่องงานก็ได้นะครับ มันเป็น ความกลัวที่อยู่ในจิตใต้สำนึกนะครับ ถึงถ้าบอกว่าไม่กลัวมันก็อาจจะเป็นความจำที่มัน ที่มันเป็นปมอยู่ก็ได้นะครับ อืม บางคน เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ เกิดหวาดระแวง หรือเกิดแบบไม่ไว้ใจใครเลยนะครับ แม้แต่ครอบครัวก็มีนะครับ อืม มันเหมือนกับทำให้เรา ทำให้เราไม่ไว้ใจใคร ทำให้เรารู้สึกว่าเรา ไม่อยากจะเชื่อใจใครอีกนะครับ มันเหมือนกับเป็นการต่อต้านก็ได้นะครับ แต่ ความรู้สึกของคุณน่ะ มันเคยพังทลายลงไปนะครับ มัน มันเหมือนสูญเสียลงไป มันเหมือนไว้ใจใครไม่ได้นะครับ แต่ว่า สิ่งที่คุณไปเผชิญน่ะ มันเป็นเหมือนตัวตนเก่าของคุณนะครับ แล้วก็ครุครูบาอาจารย์น่ะ กำลัง กำลังดึง ดึงความไว้วางใจ ดึงความรัก ขึ้นมาให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้ผ่านใคร แต่ผ่านตัวเอง ผ่านความรักของตัวเองก่อนนะครับ เป็น เป็นเหมือนกับ เอ่อ ช่วงของการส่งมอบสิ่งที่มันทำให้คุณกลับมาชุ่มเย็นได้อีกครั้งหนึ่งอะนะครับ มันเหมือนกับสิ่งที่มันเคยล้มลงเหือดแห้งนะครับ ตัวตนเก่าที่คุณไม่เคยได้รับอะ ตัวตนใหม่เนี่ย มัน มันจะได้รับนะครับ อืม ต้องบอกแบบนี้ อืม ถ้าใครไม่เคยได้รับเลย ก็เปิดใจอะไรที่มันจะเกิด มันก็ต้องเกิดนะครับ เราแค่เห็นว่าตอนนี้เรายังมีภาวะอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราเป็นผู้ดูนะครับ เราก็ปล่อยให้ครูครูบาอาจารย์เป็นคนที่นำทางดึงพลังงานที่มันใช่เข้ามานะครับ เรามีหน้าที่แค่เห็น แค่ปล่อย แค่รับรู้นะครับ มันเหมือนอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ ใช้ความไว้วางใจ ถ้าคุณบอกว่ามันพังทลายลงไปแล้ว มันไม่มีอะไรที่ต้องไว้วางใจ ไว้จะวางใจใครไม่ได้อีก ก็ไว้วางใจในตัวเองก็ได้ครับ ปกป้องตัวเองนี่แหละนะครับ แต่ไม่ได้ปกป้องด้วยความหวาดกลัว เป็นปกป้องด้วยการไม่เสียพลังงาน ไม่เสียความคิดไปกับสิ่งที่เข้ามากระทบ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งที่มันเข้ามากระทบมันเป็นความทุกข์นะครับ เราก็แค่ปล่อย ไม่ยึดมันไว้นะครับ มันไม่ใช่ของเรา เราไม่อยากได้มันนะครับ มันเป็นแค่เปลือกที่เราจะต้องเด็ดออก สละออกนะครับ อืม แล้วคุณก็รอดูว่าตัวตนใหม่ของคุณเนี่ย มันเหมือนเป็นตัวตนที่จะได้สัมผัสความชุ่มเย็นแบบที่บอกนะครับ มันจะกลับมา มันจะถูกส่งมอบนะครับ อืม อะไรที่ไม่ใช่ มันเหมือนเป็นช่วงของการไปเผชิญเพื่อสละตัวตนเก่าของคุณ นะครับ บางอย่างเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆก็ขอโทษด้วยนะครับ สุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอพลังงานดีๆแล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ